ท่านผู้ชมครับจากภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก่อให้เกิดความเสียหายกับภาคเกษตรอย่างมากมายทีเดียวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูนะครับการเกษตรหลังน้ำลดวันนี้ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยจะเป็นเรื่องของข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์ 2 ซึ่งเหมาะนะครับที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ที่เกิดความเสียหายครับ
ข้าวโพดเป็นพืชเศรษฐกิจหลักพืชหนึ่ง พันธุ์ข้าวโพดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันมีอยู่ 3 ชนิด คือ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และข้าวโพดฝักอ่อน ข้าวโพดหวานนับเป็นพืชผักอุตสาหกรรมที่มีบทบาทมากในปัจจุบัน เนื่องจากสามารถนำมาบริโภคได้ทั้งในลักษณะฝักสดและการแปรรูปบรรจุกระป๋อง ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวโพดหวานเป็นอันดับ 4 ของโลก นอกจากนี้ผลพลอยได้จากส่วนเหลือของข้าวโพดหวาน เช่นไหมและต้น ยังสามารถนำมาใช้เป็นอาหารหยาบสำหรับเลี้ยงโคเนื้อและโคนมได้เป็นอย่างดี การปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดหวานของไทยได้เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 โดยนำหลักการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดไร่มาประยุกต์ ซึ่งในปัจจุบันโครงการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดหวานหลายแห่งได้นำเอาลักษณะที่ดีบางอย่างจากข้าวโพดไร่ เช่น ลักษณะผลผลิต ความต้านทานโรคและแมลง ความแข็งแรงของระบบรากและลำต้น และความทนทานต่อสภาพแห้งแล้ง มาใช้ในการปรับปรุงประชากรข้าวโพดหวาน ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ผลิตข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์ 2 และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 หลังจากที่ได้ส่งเสริมข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์ 1 ให้กับเกษตรกรเมื่อปีพุทธศักราช 2539 โครงการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดหวานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้วิจัยและพัฒนาข้าวโพดหวานลูกผสมเดี่ยวที่ควบคุมด้วยยีนชังเคิลทูที่ให้ผลผลิตสูง และมีคุณภาพในการรับประทานที่ดีสำหรับตลาดข้าวโพดฝักสด และอุตสาหกรรมแปรรูปอย่างต่อเนื่อง ข้าวโพดหวานอินทรีย์ 2 เป็นข้าวโพดลูกผสมเดี่ยวที่มีลักษณะประจำพันธุ์คือ ฝักทรงกระบอก เมล็ดมีสีเหลืองอ่อน ความหวาน 15% บริกซ์ 1 ฝักมี 14-16 แถว 1 ต้นให้ 1 ฝัก น้ำหนักฝักปอกเปลือกประมาณ 250 กรัม อายุเก็บเกี่ยวฝักสด 20 วันหลังออกไหม 50% หรือ 68 วันหลังปลูกในต้นฤดูฝน สามารถต้านทานโรคราสนิมและกันการหักล้มได้ดีมาก รสชาติหวานและกรอบ เหมาะสำหรับรับประทานฝักสดหรือส่งโรงงาน ผลผลิตฝักสดทั้งเปลือก 2,097 กิโลกรัมต่อไร่ และผลผลิตฝักสดหลังปอกเปลือก 1,422 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งให้ผลผลิตสูงกว่าข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์ 1 ข้าวโพดหวานเป็นพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น สามารถปลูกได้หลายครั้งต่อปี จึงเป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และยังช่วยลดปัญหาการขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูแล้งอีกด้วย
และในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นช่วงสารคดีสั้นที่ส่งเสริมโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
คนไทยได้ชื่อว่าเป็นชนชาติที่มีฝีมือทั้งในด้านศิลปะหัตถกรรม รวมทั้งฝีมือด้านการปรุงอาหาร ประชาชนทั้งในชนบทและในเมืองจึงได้มีการรวมตัวกัน เพื่อใช้ฝีมือที่มีอยู่แล้วนำวัตถุดิบในท้องถิ่น มาสร้างสรรค์ดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของชุมชน เพิ่มพูนความรู้ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีการใช้ภูมิปัญญา พัฒนาอาชีพ สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคงยิ่งขึ้น รัฐบาลจึงมีนโยบาย 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นการชี้แนะในด้านกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การส่งเสริมการตลาด เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ส่งผลให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ที่ยั่งยืนถาวร